มาพี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยววันนี้ยายมนได้กินก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะเส้นหมี่หมูยายแดงเส้นหมี่น้ำหมู
ยายมนกินแห้งยายแดงกินน้ำแต่ยายมน ข่อยบ่แล้วข่อยสิกินข้าวกับปลาแดกบอง ปลาแดกเฮ็ดมื้อนี้เอาข้าวเหนียว
ยายมนกินเส้นหมี่
ปลาแดกบองแซ่บแซ่บพี่น้องยายแดงเฮ็ด
หมู ยายแดงกินก๋วยเตี๋ยวไม่อิ่ม
กินบ่แล้ว
ต้องกินข้าวเหนียวปลาร้าสับ
ตัวผู้ <laughs> จ้า
กินด้วยกันค่ะ กินข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวกับบองปลาแหลกกับปลาร้าสับค่ะ แซ่บอยู่พี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูก็แซ่บเส้นหมี่แห้งยายมนเส้นหมี่แห้ง ปั้นข้าวเหนียวตุ้ยๆเลยจ้ะ ปลาร้าสับนี่เราทำสุกแล้วนะคะ สุกทุกขั้นตอนค่ะ เพื่อนๆได้อะไรกินกันคะ กินกับยายมนค่ะ อร่อยแซ่บนัว
แซ่บบ่ยายมนโอ้ข่อยแล่นไปเอา ผักอีกมั้งหั่น
<laughs> ผักแล้วพ่อกินสิ
เออผักบ่พอไปเอาบักเขียบักแข้งมาอีกมัน แซ่บ
แซ่บบองปลาแดกเลย
พูดน่ะ
อร่อยปลาร้าสับ
อย่าขวางเฮ็ดเองมั่นใจความสะอาดพี่น้อง บองเองเฮ็ดแล้วก็
เขาติดมือสำเด็กหน่อยพี่น้อง
ไปขวนมันสุกอีก บักเขียหลายบ้านเฮามันกับปลาแดกบองขอยกินมาด้วยแล้ว
โอ้ แซ่บแซ่บเผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บ โอเคเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปกินบองปลาแดกต่อกันเนี่ยได้มัดหัวกินเผ็ดเผ็ด <laughs> บ๊ายบายจ้า